ประกันภัยรถยนต์แบบไหนที่เหมาะกับเรา เคยไหมคะ เวลาจะทำประกันภัยรถยนต์แต่ละครั้ง ไม่รู้จะเลือกแบบไหน ความคุ้มครองยังไง ถึงจะเหมาะกับเงินในกระเป๋า และตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากที่สุด วันนี้ดวงปรียนุช หัวหน้าฝ่ายประกันภัย Honda อุบลพันทอง จะมาให้ความรู้ในการเลือกประเภทประกันภัยรถยนต์ว่ามีแบบไหน และแตกต่างกันอย่างไรในแต่ละประเภท ซึ่งประกันภัยที่เรามีให้บริการจะมี สี่ ประเภทหลัก คือประเภท หนึ่ง สองบวก สามบวก และ สาม ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีความแตกต่างกันในด้านการคุ้มครองและราคาดังนี้ค่ะประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้าง หมายถึงประกันภัยที่สามารถนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการ Honda ของเรา จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะมีความคุ้มครองมากที่สุด เช่น การซ่อมแบบไม่มีคู่กรณี รถยนต์สูญหายไฟไหม้ และน้ำท่วมค่ะประกันภัยชั้น สอง บวกซ่อมห้าง ราคาเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อย บาท จะคุ้มครองเฉพาะกรณีรถชนรถ และรถยนต์สูญหายไฟไหม้ค่ะประกันภัยชั้น สาม บวกซ่อมห้าง ราคาเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาท จะคุ้มครองเฉพาะกรณีรถชนรถค่ะประกันภัยประเภท สาม จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นประกันภัยที่มีราคาต่ำสุด และก็จะมีความคุ้มครองน้อยที่สุดเช่นกัน คือจะคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินบุคคลภายนอก หรือจะคุ้มครองเฉพาะรถยนต์คู่กรณีเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความแตกต่างของประกันภัยแต่ละประเภท ซึ่งในการเลือกประกันภัยนั้นก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราเป็นหลักค่ะสำหรับการต่อประกันภัยปีที่สอง ซึ่งลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าควรเลือกประกันภัยแบบไหนดี ดวงแนะนำว่าควรเลือกเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่ายังเป็นรถยนต์ใหม่ และลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ชำนาญในการขับรถ อาจจะมีการถอยชน หรือชนแบบไม่มีคู่กรณี ซึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งจะครอบคลุมมากที่สุด และสบายใจตลอดการขับขี่ได้เลยค่ะและทางศูนย์บริการ Honda อุบลพันทองของเรา มีบริษัทประกันภัยชั้นนำมากกว่า สิบ บริษัทไว้คอยบริการลูกค้า ซึ่งจะมีการรับประกันงานซ่อมนานสูงสุด หนึ่ง ปี และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่ Honda อุบลพันทอง เรามีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการ และแนะนำให้คำปรึกษาทั้งหมด สี่ ท่านดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนค่ะ สายฝนเจ้าหน้าที่ประกันภัย
สวัสดีค่ะ วาดวาสนาค่ะ เจ้าหน้าที่ประกันภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงชุติมา เจ้าหน้าที่ประกันภัยค่ะ
พวกเรายินดีให้บริการค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด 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 สอง ศูนย์ แปด หก สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หรือติดตามแคมเปญต่างๆ ได้ที่เพจ ประกันภัยอุบลพันทอง ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากเราชาว Honda Masuk สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ